หลายๆท่านนะครับ มื้อนี้ได้รับการแจ้งเตือนจากทางระบบ Facebook นะครับถึงการนับจำนวนการเล่นคลิป Reels นะครับ เป็นแบบใหม่ที่ทางระบบได้ส่งเข้ามาแจ้งนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอกนะครับสำหรับบางคนที่ยังบ่ทันได้มีข้อความแจ้งเข้ามานะครับ หรือว่าบ่ทันได้เห็นนะครับ ว่าเป็นหยังเพิ่นคือแจ้งเตือนเข้ามาจังซี่นะครับ เป็นหยังเพิ่นคือส่งข้อความมาบอกแบบนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับครีเอเตอร์ของเฮาหลายๆท่านนะครับก็ขอให้ซอยกดแชร์กดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้เพจช่างบ้านนอกเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนครีเอเตอร์ดิจิทัลทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับช่างบ้านนอกก็จะเอาข้อมูลล่าสุดนะครับ ที่ทางระบบ Facebook ได้ส่งเข้ามานะครับ หาช่างบ้านนอกนี่ละแล้วก็คาดว่าจะส่งหาเกือบทุก ๆ ท่านนะครับ ตามข้อความนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้อความเพิ่นบอกว่าจังใดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาเป็นต้นไปนะครับ เพิ่นจะเริ่มนับการชมนะครับ แบบใหม่ของคลิป Reels นะครับ ก็คือจะเริ่มนับ การเล่นซ้ำก็จะนับรวมเข้าไปนำนะครับ เมื่อก่อนนะครับ การนับการชมนะครับ เพิ่นจะนับว่าผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับมาเบิ่งอีกนี่เพิ่นจะบ่นับให้นะครับ เพิ่นจะนับให้แค่เบิ่งครั้งแรกเท่านั้นนะครับ แต่ว่าที่เพิ่นส่งเข้ามานี่มื้อนี้นะครับ ก็คือจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาเป็นต้นมานะครับ เพิ่นจะเริ่มนับการชมนะครับ ทั้งหมดนะครับบ่ว่าจะเบิ่งห้ารอบสิบรอบก็นับรวมเข้ามาให้หมดนะครับ เนื่องจากหยังครับ เนื่องจากว่าวันที่ สิบ พฤศจิกากับที่ฮู้กันนะครับ เพิ่นจะใช้หลักเกณฑ์แบบใหม่นะครับ ในการจ่ายเงินของคลิป Reels นะครับ ก็คือเพิ่นจะนับจากการเข้าชมนะครับ ดังนั้นนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เรียกว่าดีมากๆสำหรับครีเอเตอร์ของเราเลยนะครับ ก็คือเพิ่นเพิ่ม ถ้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ไปเบิ่งอ่าไปเบิ่งอยู่ข้างคลิป Reels ของเราจะเห็นเลยนะครับว่าจำนวนการชมนี่ดีดขึ้นมาหลายนะครับ ซึ่งนั่นก็คือมาจากที่ระบบเพิ่นปรับปรุงใหม่นะครับ ปรับปรุงนับรวมจำนวนการชมทั้งหมดนะครับบ่ได้ว่าเบิ่งครั้งแรกครั้งสองครั้งสามนะครับรวมเข้ามาเห็นให้มันหลายขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างบ้านนอกก็เอาข่าวสารมาบอกเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ช่างบ้านนอกสวัสดีครับ